สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เรามีออเดอร์นะคะ มะนาว หกสิบกิโลนะคะ ก็เรากำลังจะมาเก็บกันนะคะ อันนี้นะคะ มะนาวที่เราจะเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เรายังไม่เก็บเนาะ เราจะรอให้มันเอ่อตรงแพงก่อน เราจะเก็บที่เหลืองๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บเหลืองๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่เหลืองมากละค่ะ เขาก็ไปใช้ได้ มันก็หอมๆนะคะ แต่ที่ยังไม่แก่จัดเราก็ยังไม่เก็บนะคะ เราไปเก็บกันเลยนะคะเนี่ยนะคะ มันก็ยังเขียวอยู่นะคะ แต่เราก็เก็บเก็บทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ไม่ถือว่าเหลืองนะคะ แต่ก็มันหอมนะคะ ส่วนมากลูกค้าบางคนนะคะ ก็จะชอบเหลืองๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเขาบอกมันน้ำเยอะดีเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บกันนะคะ ตรงด้านนู้นทองย้อยก็กำลังเก็บนะคะ ทองย้อยได้เยอะเปล่า
เยอะสิคะ
เยอะใช่ไหม นี่ต้นนี้จะเก็บให้หมดเลยนะทองย้อยนะคะ
ค่ะ
มดมีมดด้วยทองย้อยบอกว่ามีมดด้วยเนี่ยค่ะ ก็ถ้าต้นลงดินเนี่ยมันจะไม่ค่อยดกเท่าเท่าเอ่อ ลงวงบ่อเนาะก็นะคะเราก็ เนี่ยเราก็จะตัดอะค่ะเดี๋ยวเราจะตัดเป็นแยกเป็นบางต้นเท่านั้นนะคะ ตัดออกอะค่ะ เพื่อที่จะได้ลูกเยอะๆนี่พวงนี้ได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ เห็นไหมเนี่ยค่ะ เราก็ตัดเลย อุ๊ย นี่ค่ะ อึ๊บตัดเลยค่ะได้เป็นพวงเลยเพื่อนๆดูสิเนาะ นี่นะคะแล้วเราก็เด็ด เด็ดมะนาวนะคะเราอย่าดึงนะคะให้ให้หมุนแล้วก็บิดอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราดึงมันจะสะเทือนเขาว่าอย่างนั้นเนาะเราก็ค่อยๆหมุนอย่างนี้นะคะ หมุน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 นะคะแล้วนี่ได้แล้วค่ะ ด้านนู้นทองย้อยก็จะเก็บนะคะ ร้อนมากเลยเราต้องรีบเก็บให้ได้หกสิบโลเพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณแม่ไปกรุงเทพค่ะ นะคะ เราไปด้านนู้นกันนะคะ นี่ค่ะนี่ มะนาวเราก็ค่อนข้างดกนะดกมากด้วยนะ นี่ทองย้อย เราเก็บกันนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ายี่สิบสี่เอ่อหกสิบกิโลเนี่ยเราจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะคะ กันเก็บนะคะ เพราะตอนนี้เร่งรีบแล้ว เพราะว่าแท็กซี่มาแล้วเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนเก็บเสร็จแล้วจะได้ขนาดไหนนะคะ จริงๆต้นนี้นะคะ อยากจะเอาไว้มากเลย <laughs> อยากจะเก็บด้วยนะ มันดกมาก <laughs> เราก็เสียดายเนาะแบบเฮ้ยมันสวยอะไรเงี้ยค่ะ แต่สงสัยต้องเก็บแล้วเนาะเพื่อนๆ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันหล่นหมด นี่นะ เก็บเลย เก็บเลยนะ ดูดิลูกใหญ่มากนะเพื่อนๆ ลูกใหญ่มาก โอ้ยดูสิ เนี่ย โอ้ยนะคะ ค่ะ เราได้จะได้ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปชั่งกิโลกันเลย หลังจากที่เราเก็บแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถุงสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ถุงละยี่สิบกิโลนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราชั่งเสร็จแล้วแล้วเราก็จะเอาไปไว้ให้เอารอลูกค้านะคะ ก็ได้สองถุงแล้วนะคะ ก็ถุงหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็คือยี่สิบโลนะคะ เดี๋ยวเราจะรอลูกค้ามาเอานะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมฟาร์มคุณแม่เปล่งตลอดมานะคะ ก็สวนพอเพียงของเราก็จะขายได้ประมาณนี้นะคะ แต่ช่วงนี้ราคาถูกนะคะ ราคาจะประมาณราคาเท่าไหร่นะทองย้อยตอนนี้
สิบสามค่ะ
สิบสามหรอเนาะมันก็ต้องขายนะคะ เพราะไม่งั้นก็ปล่อยทิ้งเปล่าๆเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ กับวิวสวยๆของฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ ฝากกดไลค์
กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
และกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย